สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ผลก็คือนี่ค่ะ อีกรอบ
Kalabas.
รอบสาม รอบนี้สาม หมายถึงรอบนี้สาม
Tamam.
เฮ้ยเพิ่งออกมาเห็นต้นไม้
Hoi, hoi.
กินได้ไหม ฟักทอง อ๋อเดี๋ยวให้ดูอืมอันนี้มีต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย อืม แต่นี่เป็น <laughs> ฟักทองอ่ะ ดูต้นดิ นี่ลูกอะไร <laughs> ลูกอะไร <laughs> ลูกอะไรคะ นี่บักปิงโปะผู้ใดหูจักบักปิงโปะเนี่ย ปิงโปะ เออ อืม เอาเบิ่งไป ที่บ้านขายต้นไม้นะคะ ทุกคนจ๋า แล้วนี่ก็เป็นอีกพันธุ์ที่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็ดูเอาเนาะ เฮ้ย หนูกลับกล้องได้ไหม ไม่ได้นี่หว่า อืม ที่บ้านขายต้นไม้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็น เป็นเอ่อพันไม้ต่างๆ พันไม้ต่างๆ เนี่ย หนูให้มันติดราคาไว้ บางทีมันติดลูก มันไปส่งของใช่ไหม เอาต้นไม้ไปส่งลูกค้าแล้วทีนี้เวลาลูกค้ามาเวลามันไม่อยู่อ่ะ หนูจะรู้ราคาไง อ่า ดูดอกอันนี้ดอกผีเสื้อ มีหลายสีนะจ๊ะ ตั้งแต่สีนู้นโอ้ยลมแรง เข้าบ้านก่อน อ่า นี่ก็เป็นพันเล็กค่ะ สวยไหม เป็นพันเล็ก อืม ต้นนี้เหี่ยวนะ สวยเนาะ เออว่าสวย สวยสวยสวย ก็จะเป็นต้นเฟิร์นจริงไหม มันก็ต้นอะไรก็ไม่รู้ ตะมุตะมิ <laughs> ตะมุตะมิ มี มีหลายแบบค่ะ มีหลายแบบนะคะ นี่ก็จะยาวไปอย่างนี้เลยอ่าข้างหลังก็จะเป็นเพื่อนหนู แต่สรุปหนูจะอัปอัปเดตอะไร <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วสามเข็มค่อยอ๋อจะไหวไหมค่อย เนาะเอานะเนาะเข้าบ้านเข้าหลังบ้านแหละสวยกุหลาบสวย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 มีอยู่ดอกเดียวนะคะก็มีต้นไผ่ มีหลาย ๆ พันธุ์นะคะ ทุกคนจ้ะ มีหลาย ๆ พันธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็นกุหลาบหินอุ้ยลมแรงหนาวอยู่ด้วย อันนี้ก็ต้นไอเฮียต้นไอเฮียหนูจะเรียกต้นไอเฮียแบบนี้ก็เป็นแบบที่ห้อยเป็นของขวัญได้ What is it for?
De boom verrekt is gewoon.
Nee, nee, die onder.
Oh, dat is Japans gras.
Huh?
Japans gras is verkocht.
Oh, Japanese glass. เออ What? อืม เข้าบ้าน ค่อยว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโซนเอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ต้นไม้เก่าๆนะคะ ต้นไม้เก่าๆที่แบบว่า เหมือนจะโละสต็อกอะเออ แต่พวกเขาจะไม่ตายนะ พวกเขาจะไม่ตายค่ะ แล้วทีนี้ก็ เขาก็จะมีคนมา บางทีบางบางคนเขาก็จะเอาต้นเก่าๆนะ เออ อุ้ยหนาว ลมแรง <laughs> มาดูสวนตะมุตะมิหนูไหม เก็บอีกแล้วลูกไอ้เนี่ย เออ จนแห้งคาต้นอ่ะ เออ ฮะ อร่อย จะได้กินไหมมะเขือเทศขันฉัน น้ำขังมากเลย ทีออก อืม เราเอาเม็ด เม็ดอะไรอะ แคนตาลูป ไม่ใช่แคนตาลูป เมลอน แคนตาลูปมันจะเป็นอีกแบบนึง อืม โอ้ยตั้งแต่นั่งเล่น YouTube ทุกคน หนูไม่ทำหาอะไรเลย <laughs> หนูไม่ทำอะไรเลย หนูนั่งแบบเม้ามอยอยู่กับทุกคนอะ คือบ้านรกมาก อะไรก็แทบโอ้ยรกเลย อะไรก็แทบจะไม่ทำอะหนูพูดจริงๆโอ้ โอ้ย แต่ความสุขของหนูคือได้คุยได้เล่นกับเพื่อนไงคะ อันนี้มันก็ใกล้หมดหน้าเขามันก็เลยหมดนี่เนาะดูลาเวนเดอร์หนู ส่วนต้นไอเนี่ย ขยะ ทำไมมึงใหญ่จังเลยอะใหญ่กว่าใครเพื่อนเขาเลยอะ ออกมาอืม ขยะ โอ้ยโอ้ยมะเขือเทศหนูออกลูก อ้ามะเขือเทศหนูออกลูก ทุกคน เห็นบ่นี่ เห็นมะเขือเทศหนูบ่ <laughs> เห็นลูกมันไหม เห็นไหมไม่รู้ อืม มันเป็นอ่า น้ำ น้ำน้ำล้างเอ่อเศษอาหาร แล้วหนูเอามารด เอามารดต้นไม้ อันนี้มันเกิด <laughs> ดูสิมันออกมาอีกเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย หนูไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมเห็นไหมคะ ส่วนตะมุตะมิของหนูอันนี้มันเกิดด้วยความภาคภูมิใจโดยไม่ได้ตั้งใจปลูกไง อืม เฮ้ยเป็นลูกแล้วด้วยอ่ะ <laughs> อาย พักกระพงดูแลอย่างดี อ่ะเข้าบ้าน อากาศเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวน็อกอีก <laughs> เดี๋ยวน็อกอีก อ่าค่ะ